สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ คอนเฟิร์มแล้วชีวิตใหม่ ลาวงการบันเทิงถาวร ดาราหนุ่มชื่อดัง พาบุตรและภรรยาไปอยู่อเมริกา เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารักอบอุ่นมากสำหรับครอบครัวของจิม เจจินไต อันติมานนท์กับภรรยาสาวคนสวย บีพลอยพัชชา ที่มีบุตรสาว น้องพลอยเจ พลอยเจดาริน ที่น่ารักน่าเอ็นดู จนกลายเป็นขวัญใจทุกคนที่ได้เห็น แถมยังมีแฟนคลับติดตามดูความน่ารักกันอย่างมากมาย โดยก่อนหน้านี้เจจินไตเปิดใจว่าได้วางแผนอำลาวงการ แล้วย้ายครอบครัวไปอยู่ที่อเมริกาถาวร กระทั่งช่วงปลายปีที่ผ่านมา หนุ่มจิมก็ได้พาภรรยาและบุตรไปลงหลักปักฐาน เริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ต่างแดนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยหนุ่มจิมเปิดใจไว้ว่า ใช่ครับ เพราะผมมีหุ้นส่วนเปิดร้านอาหารไทยอยู่ที่สหรัฐอเมริกาไว้แล้ว ทำมา 7 ปีแล้วเลยอยากพาบุตรไป ตอนแรกแผนไว้ว่าจะไปตั้งแต่เดือนเมษายน 2563 แต่เพราะโควิดมาก็เลยพักไว้ก่อน แผนไปใช้ชีวิตอยู่ถาวรเลยครับ ไปเป็นนักลงทุนที่นู่นเลย ละครคือสิ่งที่เราเสียไป ก็ไม่เสียดายครับ รู้สึกแลกกัน เพราะอยู่ที่นั่นก็มั่นคง อยู่ที่นี่บุตรสบายไป เพราะมีแต่คนเอ็นดู รัก ช่วยเหลือ ถ้าเราไปอยู่ที่อเมริกาสัก 10-15 ปี แล้วกลับมา บุตรน่าจะกลายเป็นคนแข็งแกร่ง ประสบความสำเร็จในชีวิต ผมบินไปดูที่เรียนให้บุตรแล้วครับ ไปดูสถานที่ ไปดูโลเคชั่น ร้านเรียบร้อยแล้ว ล่าสุด 18 มีนาคมนักแสดงหนุ่ม เต้ นันทศัย เพื่อนสนิทของจิม เจจินไต ก็ได้มาร่วมรายการคุยแซ่บโชว์ ก็เปิดใจถึงแผนอำลาวงการของตัวเอง พร้อมกับยืนยันว่า หนุ่มจิมโบกมือลาวงการบันเทิงแบบถาวรแล้วจริงๆ โดยบอกว่าเรียกว่าไปดูลู่ทางความมั่นคงของอนาคตดีกว่า ผมโชคดีมีเพื่อนอยู่อเมริกา เขามีร้านอาหารอยู่ที่นั่น 11 สาขากำลังเปิดสาขาที่ 12 ซึ่งพอผมมีโอกาสมีเวลาว่างเยอะ ก็ลองไปดูว่าถ้าไปอยู่จริงๆ จะอยู่ได้ไหม พอไปอยู่สนุกมาก เป็นประสบการณ์ใหม่ในชีวิต ได้ทำสิ่งที่ไม่เคยทำ ที่ชอบมากที่สุดคืออากาศที่นั่น แล้วเราไปอยู่ได้เรียนรู้ทุกอย่าง ถ้าจะเปิดทำอะไรบ้าง ผมก็ทำทุกอย่างเลย ที่ร้านมี พอกลับมาปุ๊บ เราอยู่ในช่วงวางแผนอนาคตแล้ว รู้แล้วว่าถ้าไปอยู่ที่นั่นจริงๆ ต้องทำยังไง แต่ยังไม่ไปเร็วๆนี้ยังอยากทำงานที่นี่อยู่ ช่วงแรกๆก็อาจจะมีทำงานที่นี่ ถ่ายละครที่นี่สัก 8-9 เดือน แล้วไปดูงานที่นู่นสัก 3 เดือน นี่คือการวางแผนเบื้องต้น อนาคตจะเป็นยังไงก็รอดูครับ ตอนนี้เพื่อนผมพี่ชายผมไปอยู่ที่นั่นแล้ว พี่เจ เจจินไตก็ไปพร้อมกัน แต่เขาไปอยู่ยาวเลย ไม่กลับมารับงาน หรือเล่นละครที่เมืองไทยแล้ว อยู่ที่นู่นถาวรเลย ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ